สวัสดีครับโจอี้
ครับสวัสดีครับป๋า
อ๋อครับ
เอาไง
วันนี้ป๋ามาร้าน
อ๋อ
สแต็ก
สแต็กแดกตับ
โอเคโอเค
สแต็กแดกตับ
ของ ของพี่อีทโปงลาง
อืม
วันนี้ไส้ผมก็มานะครับ
ครับครับสองอันตัวนี้
ครับ
เรามาจ้าเอกันเพราะว่า
จะเอกัน
ผมได้ข่าวว่าพี่อีทเนี่ย วันนี้เขามี
เฮ็ดได้สองอันเลยดิ
ทำบุญกันเขาจะ
สองอันหล่น
อืม
บริจาค
ครับ
ข้าวกล่อง
ครับ
ใครที่หิวก็ยินดีเข้ามารับอาหารที่นี่
ครับ ครับ
ผมไม่ได้กินข้าว 55 วันแล้ว
นี่เก็บไว้จะกิน
ฮะ55 วัน
ร้าน
นี่แหละเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้โหเกินกว่าแล้วใช่ไหม
นี่แหละผมก็เลยมาดูว่ามีอาหารที่ผมสามารถกินได้ไหม
ก็เลยมา อ๋อครับ
สุดยอดแล้วพอดีเป๊ะ
แต่พี่อินน่ะเขาเป็นคนใจบุญคนหนึ่งที่ชอบทำบุญคราวที่แล้วเขาทำบุญแต่วันนั้นไม่ได้มา
ครับ อืม
วันนี้ก็เห็นเขาทำบุญก็เลยบอกว่าอ้าวเดี๋ยวมาให้กำลังใจเขา
อืม
ครับ
เราก็เลย เอาน้ำสัก นิดหนึ่งสักประมาณ 50,000 แพ็ค
โอ้
พูดเล่นไม่จริงขนาดนั้น
<laughs> อะไร อ่า
เอาน้ำสัก20 แพ็คเนี่ยมาให้เพื่อเขาจะได้มาแจกกับอาหารที่เขาทำอยู่ครับผม
อ่ามา ครับ มารวมน้ำใจ
ใช่มารวมน้ำใจ
อ่า
ก็ฮะ
ครับแต่วันนี้คนแถวคลองสามเนี่ยครับผม
<laughs> เอาตีเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ยังคุณเดี๋ยวกว่าปะ
อืม เห็นว่าตอนเช้าตอนที่ตอนเที่ยงอ่ะ
เดี๋ยวซุ่มสิลงกับซุ่มกระเจ้า
ครับ
คนก็มารับกันเยอะ
เออ
ตอนเที่ยงเนี่ยผมดูเพจเขาโหคนเข้าแถวเยอะมากเลยอ่ะ
เออ อันนี้ของยายหง
อ๋อครับ
ใช่เพราะว่ามันเป็นช่วงบางคน
อืม
ช่วงพักเที่ยง
ครับ
ช่วงบ่ายสองบ่ายสามที่เลิกงานบ้างบางคนเขาก็ว่าเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม
เขามารับของนั่นแหละ แต่วันนี้ผมมาครับ
ของยายหง
โทรหาเจ้าของร้านไม่รับสาย
ไม่รับสายเหรอเอ้า
ไม่รับสาย
เขาอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อนบ้านเหมือนกัน
นี่แหละไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนก็ไปคุยกับเขา
ไปเราเข้าไปดูข้างใน
ก็ไม่รับครับ
เขาอยู่ไหนยังไง
สามชุด
ไป
มาดูซิว่าเขาอยู่ที่ไหน
ตามมาครับ
นี่แหละมีแต่ลูกๆเขาเนี่ยครับ
เออ
เมื่อกี้คุยกับเขาก็ไม่ยอมตอบ
คนนี้เหรอ
ใช่เอาคุณรู้สึกยังไงวันนี้คุณตั้งใจจะมาทำบุญ ฮะ เขาขำเราฮ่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 า
มีอยู่ครับอันนี้
<laughs>
อาจจะมีอยู่ไอ้หงมีอยู่
ตลกแล้ว
เออนี่มีอันนี้มีอะไรอ่ะ
นี่แหละครับของทำบุญครับวันนี้
อ๋อ ของทำบุญใช่ไหม
เออแล้วก็อันนี้
วันนี้
เขาอยู่นี่
อ๋อครับครับ
ฮะ เขาอยู่นี่เหรอ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ
อยู่นี่ครับ
อ้าว
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าวอยู่นี่เหรอ
เอ้า สวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าบอกว่าผมดำมากเลยคุณก็เลยมองผมไม่เห็นหนา
โอ้ไปไงมาไงครับเนี่ยครับ
ก็ไปอย่างนั้นแล้วก็มาอย่างนั้นนะครับ
อันแน่
เออ
นี่
โอ้
โอ้สุดยอดแล้วเพื่อน
โอ้โหชมพูทั้งตัว
วันนี้วันอะไรครับ
อะไรนะครับ
วันนี้วันอะไร
วันนี้เป็นวันอังคารครับ
ดีมากครับก็ต้องสีชมพูครับผม
วันนี้วันอังคาร อ๋อ
อ๋อคุณจะแต่งตัวตามสี
ใช่วันจันทร์ต้องเป็นสีเหลืองอังคารชมพู
ผมขอ
อืม
วันพุธ
ถามจริงๆเวลาคุณไปไหนมาไหนคุณทำไมต้องแต่งสีฉูดฉาดอะไรเงี้ย
ดูสีผิวสิครับ
อ๋อต้
ตอนเย็นๆคุณมองผมไม่เห็นเลย
องให้มันตัดกับสี
ถูกต้องครับ
แล้วนี่เสื้อคุณลายเป็นทหารพ่อคุณเป็นทหารป่ะครับ
พ่อผมใจในหน้าที่ครับ
เฮ้ย
นั่นที่
พ่อผมเป็นทหารหาเรื่องครับ
เขาไปทำอะไรมา
ทหารพราน
ทหารโอ้
เฮ้ย ทหารพราน
ทหารบาน
ยังไง
ทหารพรานทหารหาเรื่องไง
เขาไปอยู่ในชายแดนครับ
ก็พรานไงพรานไปพรานไปทั่วไง
ทหารพราน
โอ
ใช่
หาเรื่
้
เขาชอบหาเรื่อง
อง
เขาตายในหน้าที่
ใช่
เขาไปทำยังไง
เขาอยู่ชายแดนระหว่างคาเมรูนกับไนจีเรียนะครับ
ครับ
มันเป็นหญ้าแบบสูงสูงมากเลยไม่เห็นนะครับเขาก็เดินไปเรื่อยก็เฮ้ย
อืม
อืม
คนร้ายจะเห็นเขาปิ้วปิ้วกระกระปิ้ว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 แล้วเขาก็ลงไปปุ๊บปุ๊บสิ่งที่เราได้ยินเสียงครับปุ๊บ
เฮ้ยเสียงกับระเบิด
ทีเดียวเลย ไม่ งูจงอางขัดตาเขาเนี่ย
โอ
โอ้พ่อคุณไม่ตาย
้
พ่อไม่ตาย
ตายครับขาตายหน้าที่ครับ
โอ้ตายในหน้าที่พ่อผม
เพราะงูนั่นแหละ
ก็เหมือนกันพ่อผมเป็นทหาร
อ้าวอ้าวพ่อเป็นทหาร
ไปใช่ไปเข้าไปในป่ากำลังลาดตระเวนอยู่หัวแตกแก
โอ้
เฮ้ย
กำลังลาดตระเวนไปนี่ กำลังลาดตระเวนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ไปเหยียบปุ๊บ
เหยียบระเบิด
เหยียบไปเลยครับเหยียบไปเลยครับ
เหยียบกับ
เหยียบกลับโอ้กลับระเบิดดิ
เหยียบกับข้าวแม่ผมโมโหก็เลยเอามีดไล่ฟันหัวแตกเลย
โอ้
ไป
เฮ้
ได้ยังไงเป็นไปได้เอาแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ EP 1นะครับเกี่ยวกับตลกจะบ้า
ครับสวัสดี SCP Channel
ไซแนลครับนิวครับ
ครับ
ครับป๋าครับโอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
นี่ฟ้าก็เป็นลูกพี่ผมคนหนึ่งเราก็เป็นสายบุญเหมือนคุณนั่นแหละครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่เราจะไปทำบุญกัน
ผมติดตามอยู่ไปแจกน้ำไปตามมัสยิดต่างๆไปโอ้เห็นแล้ว
ที่ โอ้ขอบคุณมาก ถูกต้อง ไปวัดบ้างไป
ครับ
ชื่นใจแทนคนที่ได้รับ
ก็
นี่แหละเราก็เห็นพี่อีทก็วันนี้เขาก็มาช่วยทำบุญคนกล้องสามเนี่ย
สุดยอด ครับ ครับ
ดีใจมากๆก็เลยโทรหาเพื่อนเมื่อคืนว่า วันนี้คุณอยู่ที่ร้านไหมไหนๆจะมาทำบุญเยอะจะมาให้กำลังใจ
คุณเป็นอิสลามหรือมุสลิมนะครับ
ผมเป็นอิสลามครับ
อิสลาม
มุสลิมก็คือคนที่นับถือศาสนาอิสลามครับ
อืมเอ้า
อ๋ออันเดียวกันเหรอ
คำเดียวกันครับ
ตัวเดียวตัวเดียวกัน
อ๋อ
อิสลามคือศาสนา
ศาสนา
แต่คนที่เป็นมุสลิมก็คือคนที่นับถือ
มุสลิมคือ
ครับ
ศาสนาอิสลาม
คือทุกศาสนา
อ๋อ
ครับ
อย่างผมเป็นคริสเตียน
ถูกต้องครับ
เราสามารถ เขาเรียกว่าแจกของได้
ถูก
ครับ
คือเอาของให้เพื่อนๆมนุษย์ด้วย
ต้อง
ครับ
กันได้อันนี้
ครับ
ถูกต้อง
ถือว่าเป็น
อย่างป๋าที่พุทธ อย่างป๋าที่พุทธ
อ๋อ
ทำบุญ
ก็ไปด้วยกันได้กับโจอี้ไปด้วยกันไปทำบุญไปที่ไหนไปด้วยกันคือเราไม่แบ่งว่าศาสนาอะไรเ
ครับ อ๋อ
ครับ
พราะว่าช่วงนี้เป็นคนเราเนี่ยตกทุกข์ได้ยากเราทุกศาสนาทุกเผ่าต้องช่วยกันต้อง
ครับ
มีน้ำใจให้กัน
โอ
ไปด้วยกัน
้ สุดยอดคือทุกชาติทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้
นี่แหละครับ ถูกต้อง
ครับ
อย่างวันนี้ผมก็จัดเป็นเหมือนกับว่าครบรอบ1 ขวบลูกชายด้วยแล้วก็
โอ้สุขสันต์วันเกิด
อืม
เราก็อยากจะช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังอยู่ในช่วงของโควิดตอนนี้
ครับ
ครับ
คือเราไปเห็นแล้วเราก็ได้สัมผัสกับหลายๆคนที่โทรมาหาเราเพราะเราเป็นศิลปิน
ใช่
ครับ
ส่งข้อความเข้ามาหา
เชื่อ
อืม
inbox เข้ามาหาโอ้โหมันลำบากจริงๆครับป๋า
จริง
ครับครับ
เราก็เลยบอกว่าทำยังไงเราจะช่วยได้เราไม่มากก็น้อยทำไงจะช่วยสังคมนี้ได้
ถูกต้อง แน่นอน
คนที่มีพลังเยอะก็สามารถช่วยเยอะได้แต่สำหรับพวกเราก็เราเอาในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อน
ถูกต้องครับ
อืมครับครับ
เราก็เลยคิด
อ่า
แผนวันนี้ขึ้นมาบอกว่าอยากจะมอบให้อย่างบรรเทาไม่มากก็น้อยช่วยกัน
ใช่ครับ
ครับ
มันเป็นน้ำใจครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับบางคนก็อยากกินอาหารอีสานแบบนี้ถ้าไม่ได้มาที่ร้านพี่อีเนี่ยมันก็ไม่ได้กินอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ทำบุญคุณให้เขาคิดถึงบ้าน
ครับ
ให้กำลังใจเขาอย่างน้อยเห็นเพื่อนบ้านก็ยังดี
ครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรา เมื่อครั้งที่แล้วผมก็แจกของอาหารแห้งไปมีข้าวสารเป็นตันมีเป็นอาหารแห้งที่มาก็เอาของกลับไปแต่สิ่งหนึ่งที่แจกวันนี้คือเป็นอาหารสด
ใช่ครับ
อาหารสด
ดี
เราร่วมมันเป็นความสุขของทีมงานพนักงานเราได้
ครับ อืม
ร่วมด้วยช่วยกันทำตั้งแต่เมื่อวานจนมาเมื่อคืนมาดึกกว่าจะได้ของก็มันเป็นความอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็พี่น้องก็สามารถไปกินได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถมีน้ำมีอะไรต่างๆโดยเฉพาะวันนี้ทางป๋าทางพี่โจอี้เอามาร่วมด้วยนี่
ใช่ครับ
อืมครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่แหละครับจากเพื่อนผมครับเขาพี่เจ๋งครับเข้ามาจาก
เขาก็บริจาคอีกทีนึงก็มา
นี่
ร้านจากร้านยางกัดหมา
ก็เราก็ หมากับยาง
หมากัดยางครับ
อ๋อออกมากัดยาง
หมากับยาง
ร้านคนนี้พี่ชายคนนี้เขาฉลาดมากครับ
ครับ
รถ 10 ล้อรถกระบะรถที่เขาจอดหน้าร้านเขาอะ
อืม อืม
เขาไปหาหมาที่แบบหมาขี้เลื้อนอะพวกนี้มากัดยาง
เออ มากันยาง
อ๋อ
มากัดยางเพื่อยางแตกถ้ายางแตกปุ๊บ
ยางรั่ว
ปุ๊บเขาจะได้เอามาซ่อมที่
เปลี่ยน
ใช่มาซ่อมที่ร้านเขา
นี่เปลี่ยนที่นี่ ก็ดีนะ
มันก็เลยมีลูกค้าเยอะครับมันก็เลยตั้งชื่อว่าหมากัดยาง
ถ้าน่าจะเปลี่ยนเป็นปืนยิงหมา <laughs> ปืนยิงยางดีกว่า <laughs> เออ
จริงๆคนนี้เขาเป็นคนดีมากครับที่ตั้งใจทำบุญนะครับ
โอ้ต้องขอบพระคุณพี่เจ๋งด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้
ใช่พี่แจงครับหมากัดยางครับ
ร่ำร่ำรวยๆมีลูกค้าเยอะๆนะป๋านะ
ครับ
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 พี่โจนี่เออ
ถ้าคุณอยากเปลี่ยนยางรถหรือว่าแม็กรถหรือว่าอะไรรถแล้วเอาว่าคุณอยากเปลี่ยนรถอะไปหาเขาแค่นั้นอะ
ครับ อะไรนะ
ถ้า
เปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง
รถคุณดีอยู่แล้ว
เปลี่ยนรถหรือเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางอ๋อเออ
เปลี่ยนยางเปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง ครับ
ยินดีครับที่เขาเป็นใจคนใจดีนะครับ
ครับ
เขาก็เลยให้แล้วก็ลูกน้องเขาก็ให้
ครับ
รักตาซอยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราไปเนี่ยมีอาหารแห้งมันที่คุณบอกอะ
อืม
อืมอืม
แต่บางครั้งมันจะมีเด็กๆที่มาด้วย
ครับ ครับ
อย่างน้อยสามารถแจกพวกนมให้เขาแบบนี้มันก็น่าสนใจด้วยครับ
ดีมากครับเป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคมผม
นี่แหละต้องขอบคุณเขาอย่าเชื่ออะไรนะไอ้คนที่ให้เรามา
เซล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 
เขาก็อยู่ร้านหมากัดยางเหมือนกันอ่ะเป็นเซลล์หรือว่าเชล
เซล เขา ชื่อเซลชื่อเซล
อืม
อีเชลโทรนั้นอ่ะเขา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อันนี้เรามาที่ร้านพี่
ให้มาให้ขอบคุณมาก ครับ
ตอนนี้พี่ร้านเนี่ยเปิดหรือยังครับเนี่ยเปิดหรือยังตอนนี้
ใช้คำว่าเปิดแบบขายออนไลน์ดีกว่าป่ะเพราะว่า
ขายออนไลน์ใช่ไหม
เราเตรียมการมา2-3ครั้งที่จะเปิดแล้วแต่มันก็เปิดไม่ได้สักทีเราเข้าใจมาตรการทางราชการแต่ว่าก็
อืม อืม
เราก็ทำตามทุกอย่างแหละ
ครับ
ครับ
คือมันเตรียมตัวที่จะเปิดเตรียม renovate พร้อมทุกอย่าง
ครับ
อ่า
มา3ครั้งแล้วจะเปิดก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดจนครั้งที่3นี่
ครับ
กำลังจะเปิดพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
อืม
ครบเต็ม
ครับ
ก็มามีมาตรการไม่ให้นั่งที่ร้าน
ครับ
เราก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ
อ่ะก็อีกสักครั้งหนึ่ง
ถูก
แต่ก็สงสารพนักงานเราได้รับผิดชอบเขาแล้ว
ใช่
ก็เลยเป็นเปิดออนไลน์ไปฮะ
อ๋อ
ก็ฝากแฟนๆรายการที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็สั่งออนไลน์ได้ทุกที่เลย
ครับ
อืม
ทั้ง Grab ทั้ง LINE MAN ทั้ง foodpanda ทั้งโรบินฮูดได้หมดเลยครับอาหารอีสานทั่วไปพวก
ครับ
ส้มตำทุกอย่าง
ครับ
พวกอาหารลึกๆพวกแกงเห็ดพวกแกงหน่อไม้แกงปลากด แกงผักขี้เหล็กใส่บุหรี่นางอู้หลายอย่าง
โอ้ยานางยานางยานาง
ยานะ
ยานาง
ใส่ภาพยนตร์โคอู้หลายอย่าง
ครับครับ
ยอดเลยครับ
ปาตากฝีมืออันดับหนึ่งของทางอีสานเรามาเลย
ครับ ครับ
มันเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับถ้าใครอยากกินหรือว่าไม่ได้กินมานานแล้วเพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านนานแล้วครับ
อืม
โทรหาร้านนี้นะครับ
ใช่
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็โทรมาที่เบอร์โทรร้านนะครับ 089
ดีมาก
08063619868 นะครับ
ครับ
ผมว่าเบอร์นี่ประมาณ15เบอร์แล้วเลขแล้วเนี่ย
0863619868 นะฮะสั่งได้นะครับในละแวกนี้ก็สั่งได้เลยหรือว่าใครที่ไม่มีเงินกินข้าวหรือไม่มีจริงๆก็มากินฟรีได้
ครับ
สวัสดีครับพี่
เอาเป็นว่ามากินฟรีได้เลย
ครับ ผมไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้ว
คุณกินขี้เหรอครับ
โอ้แจ้งกับผมอิ่มแล้วครับผมอิ่มแล้วครับ
แซว ถ้าคนไม่มีจริงๆก็มากินได้พวกเรา
ดูสิครับ ตั้งแต่เปิดตั้งแต่เช้าเนี่ยมีเข้าแถวเข้าแถวดูดิหมดเหลือแค่นี้นะครับ
นี่มาดูในหม้อดูในหม้อดิ
นี่แหละมีที่เราเนี่ยที่เรามาช้า
นี่ดูในหม้ออ่ะ
ดูดิหม้อใหญ่ขนาดนี้
นี่ขนมจีนเต็มเลย
ขนมจีนดูดิ
ขนมจีน
ทำไมเขาเรียกขนมจีนขนมจีนเอามา
มาจากประเทศจีนครับ
มันเอามาเทคเหรอแต่ผมไปประเทศจีนหาขนมจีนไม่มีกินเลย
ที่นู่นไม่มีเพราะเอามาที่ไทยหมดไง
โอ้ถึงว่า
ขนมจีนแต่เอามาขายที่ไทยหมดเลยก็จะมีพวกหมกปลาแซลมอนมานี้แล้วก็มีน้ำมีผัดหมี่โคราชทำไว้เยอะมาก
อืม
ตอนนี้หมดแล้ว
โอ้
ครับ
นี่แหละเราเนี่ยแหละมาช้า
อ่า
ไม่ใช่คือมันหมดเร็วคือผมก็ไม่นึกว่าเปิดเที่ยงผมนึกว่าจะไปเรื่อยๆแต่คราวนี้คนมันมาเพิ่มเลย
มาเยอะใช่
ครับ
ครับ
ผมเห็น ร้านเพจ ของพี่อินเนี่ยเข้าแถวเลย
เห็นว่าพี่อีทบอกว่าทีมงานที่ทำอาหารทำอะไรพวกเนี้ยก็ทีมงานของโปงลางสะออนทั้งนั้น
หมดตั้งแต่เช้าเลย
พี่ๆน้องๆนี่แหละครับ
ใช่ไหม พี่น้องๆมี
คนที่มารีโนเวทมาสร้างพวกนี้ก็พี่น้องปงลาสะออนหมด
อ๋อ ครับ
หนึ่งเราได้สร้างงานป่ะ
ครับ
กำไรหรืออะไรต่างๆเราไม่ได้คิดถึงตัวนี้แต่ว่า
ครับ
ครับ
คนที่เขาไม่มีงานจริงๆถ้าเรามีโอกาส ที่เราจะให้คือมันก็ต้องให้คนที่ใกล้ตัวก่อน
ครับ
ใช่
อันนี้เป็นเ
ถูกต้องครับ
อันนั้นเป็น
ถูกต้องครับ
รื่องของสังคมอยู่แล้วถ้า
สำคัญจริงสำคัญจริง
อย่างเราไปช่วยคนอื่นหมดแต่ว่าคนใกล้ตัวเรา
อ่า
บ้าน
เดือดร้อนเขา
เดือดร้อน
มันก็เราก็ต้องวุ่นวายของเราแต่ครั้นี้
ไม่ได้ จริงจริง
ถูกต้องเลยครับอย่างนี้
อย่างน้อยมีงานให้เขาทำอยู่อย่างนี้เราก็จะมีแรงที่จะไปทำอย่างอื่นไปช่วยคนอื่นต่อ
ครับ ครับ
ดี
ผมคิดไว้อย่างนี้
ใช่อันนั้นน่ะดีคิดดีแล้วล่ะครับ
ฮะ ฮะ
โอ้ขอบคุณมากๆขอพระเจ้าคุ้มครองคุณด้วยนะครับ
ซึ่งร้านเนี้ยก็ถือว่าแต่งสมบูรณ์เหมือนโอเคเลยอ่ะ
ครับ
คุณเชื่อไหมป๊าผมชอบบรรยากาศร้านมากเลยครับ
บรรยากาศ
ส่วนคนที่มีเมียน้อยอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเออ
โอเค
อยู่หลังร้านมีมุมหลบ
เอามีใช่ไหม
มีมุมหลบ
เอาเดี๋ยว
ผมชอบบรรยากาศครับดูร้านมันเป็นยังไงครับเชิญครับ
เราจะ ไปดูข้างหลังร้านครับว่า
บรรยากาศนี่ก็คือถ้าใครที่ชอบตีกอล์ฟ
บรรยากาศนี่ ฮะ
มาอยู่สนามนี่สามารถเล่นกอล์ฟได้แล้วครับ
ธรรมพัฒน์
<laughs> นี่เหรอ
ตรงนี้นะครับ
เออ
นี่แหละมุมอยู่ตรงนี้แล้วครับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ
ได้
้
การตกแต่ง
แต่ก็เนียน
ครับ
เขาก็นั่งพื้นใช่ไหมมันร้านญี่ปุ่นใช่ไหมที่เนี่ย
นั่งแบบพื้นแบบญี่ปุ่นเลย
โอ
มีเก้าอี้แบบญี่ปุ่นนั่งแบบ
้
อืม
มีขันโตกมีเบาะนั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมนั่งโอ้บรรยากาศดูครับ
ใช่ปะ
ดูบรรยากาศ
ที่มองเห็นตรงนั้นก็จะเป็นดรีมเวิลด์นะฮะ
ดิว
โอ้โหบรรยากาศดี Dream World ด้วย
ดรีมเวิลด์ด้วย
เอาแสดงว่ามาเที่ยว Dream World เล่น
มากินข้าวต่อ
ของเสร็จแล้วก็หิวปุ๊บไว้มาที่ร้านพี่อิด
ครับ
เออ
ไปตากแดดเดี๋ยวดำไหม
ดำพ่อมันสิผมทาครีมกันแดดแล้ว
อ๋อตายแล้วนี่แหละ
เออ เออตรงนี้มีคลองน้ำด้วย
แล้ว กรองน้ำเนี่ยก็คืออะไรที่อยู่ในกรองเนี่ยกินได้หมดด้วย
ใช่ ได้แล้วดูปลาดิอย่าไปนู่น
โจอี้ ลงได้เนี่ยลง
ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ถ้าผมพลาดตรงนี้โดนถีบแน่
<laughs> เออ
คือถ้าใครมาที่นี่ไม่โดนไม่ลงน้ำถือว่าไม่ได้มาจริงป่ะ
เอาเหรอถ้าอย่าง
ใช่
ใช่เอาเหรอใช่ไหม
นั้นผมมาคราวหน้าละกันผมยังไม่มาครับ ผมยังไม่ได้มาครับ
อืม
เนี่ยปลาเยอะปลาเข็งเนี่ย
โอ้โหและแบบนี้โอ้โหมีพี่กบด้วย
มีพี่กบด้วย
กบด้วย
กบตัวใหญ่ด้วย
เห็น
ใช่คือข้างในนี้มีสามารถจัดเลี้ยงได้ป๋า
อ๋อ
มีห้องจัดเลี้ยงมีห้องแอร์ด้วยข้างในได้
โหข้างในใช่ไหมนี่คือ
ประมาณ40-50 คนได้
อืม
ผมอยากไปดูห้อง
ครับ
ข้างในนะครับ
มีจอโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
ข้างในเนี้ย
<laughs> ดูตรงนี้ก่อนตรงที่หลบมุม
นี่หลบมุมความลับหรือว่ามันจะคุยประชุมหรือ2คน2ต่อ2ถ้าคุณจะมาคุยธุระก็มาอยู่นี่ได้ครับ
บรรยากาศเนี่ย เออเนี่ยตรงเนี้ยชอบมากบรรยากาศ
เออ
บรรยากาศนี่ก็โต๊ะครับสามารถนั่งสองคนคุยธุระหรือว่าจะมาจีบใหม่กันก็ได้
เออ <laughs> ชิมใหม่กันด้วย
มาจีบกันน่ะจีบกันใหม่
เยี่ยมกัน
เออ มันก็จะ
เนี่ยป๋าชอบมากตรงนี้
ฮะ
ชอบบรรยากาศคือตอนเนี้ยคือคุมไว้เนี่ยคือโต๊ะใช่ไหม
ใช่ครับโต๊ะ
ตอนเนี้ย ยังเปิดไม่ได้
ใช่นี่โต๊ะก็เป็น
ยังนี่
คุมโต๊ะไว้
ครบหมดทุกอย่างครับครบหมดทุกอย่างเลย
โอ้เห็นแล้วครับ
เออ
อืม
เออ
<laughs> เนี่ย
เนี่ย
นี่แหละบรรยากาศดีนะครับ
แล้วอีกมุมหนึ่งครับมุมเนี้ยที่ป๋าชอบนะมุมเนี้ยมันเป็นบรรยากาศที่
เนี่ยมุมนี้ก็คือ ต้นโต๊ะเป็นโต๊ะจองครับ
มัน เนี่ยมันมีโต๊ะช่วงนี้ใช่ไหม
ครับมีโต๊ะพวกนี้ก็จะจัดออกมาอะไรเงี้ย
มาวางปุ๊บเนี่ยบรรยากาศ
ข้าง
แล้วก็เราก็มองเห็น
มองเห็นด้านโน้น
ด้านด้านนู้นด้วยนะ
นี่ก็เปิดหน้าต่างก็จะมองเห็นด้านในอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าตอนเย็นก็เป็นตลาดนัดด้วยใช่ไหมครับ
ตรงนี้จะเป็นตลาดครับ
อืม
จะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าคุยกันแล้วมีอารมณ์ก็สามารถเอาตรงนั้นได้เลย
ฮะ
มีมา
เอาเอา
เอาอกเอาใจ
เอา
ตรงนั้นโอ้
เอาของมานั่งกินกับพื้นได้
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอ้
ประมาณ
เออ
พูดจะไป
นั้นน่ะ แต่ผมชอบบรรยากาศถ้าใครมันก็มีที่จอดรถกว้างอ่ะ
ครับ
อืม
แต่ผมชอบสุดท้ายนี่ถ้าเอาอกเอาใจก็มาอยู่ตรงนี้
อืม
<laughs> นี่แหละ
ครับ
ใส
มีอะไรตรงนี้ได้
บรรยากาศดี
เนี่ยลอยกระทงลอยกระทงผมก็จะจัดนี่แหละ
อ๋อเนี่ยไม่มีเหมือน
มีลงมาลอยกระทงข้างๆ
มันมี
จริง
บรรยากาศ
สะพาน
ไอเดีย
ไม่ต้องไปแออัดข้างนอก
ลง
นี่นะครับ
ได้อ่า
ใช่นะถูกต้อง
อ่าฮะ
มีสะพานเล็กๆเนี่ยนะสามารถมา
มีสองข้างฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
อืม มีสองข้างลอยกระทง
มาลอยกระทงที่นี่ได้
เออ
อ่า
นะ
ใช่
มาซื้อทองจากเราอ่ะ
ไม่มีแค่นี้นะ
มีแค่ไหนอีกอ่ะ
ข้างในข้างในก็เป็นห้องแบบเหมือนจัดเลี้ยงได้เลย
ครับ ใช่ครับป๋า
มีดนตรีมีอะไรได้ยินข่าวว่ามี
ใช่มี จอโปรเจคเตอร์มีวงดนตรีเราจะเปิดเพลงสไตล์อีสานเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่น
โอ้ ครับ
โอ้
บรรยากาศ
นั้นเชิญพี่
แสดงว่าข้างในเนี่ยมันสามารถจัดวันเกิดได้แน่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ่า เออ
ใช่ป๋า
ได้ได้ได้
มาดูกัน
เอ
นี่แหละครับ
ข้างในก็จะเป็นเราจะเปิดองค์เปิดแอร์แต่วันเนี้ย
ไม่ครับพอดีเลยตามสถาน้การณ์
อืมโอ
เราก็อยากให้มันโล่งๆไม่อยากเปิดแอร์
ดี
มาก็
นี่นะ
ตามสถานการณ์
โลกไม่ชอบที่ร้อนๆแบบนี้โลกไม่ชอบ
อืม
ดูบรรยากาศครับ
เรื่องเชื้อพวกนี้มันไม่ได้
ลองตีกีตาร์ดิ
คือเหมือน
ไซโลโฟน ตีเลยตีตีตี
โอ้ นี่
ตีเลย
ดนตรีใช่ไหมอ่ะไม่ใช่เขาให้ตี
อ๋อเหรอ นี่ใส่มี
ไม่ใช่
เดี๋ยวไหว้ก่อนนะเดี๋ยวจุกนะ
เออไหว้ก่อน
ทำไมต้องไหว้ด้วย
เดี๋ยวจุก
จะจุก ทำไมครับ
ทำไมต้องไหว้อ่ะ
เขามีครูไงเดี๋ยวครู
อ๋อครู
ครูอ่ะ ไม่ครูผมเป็นคนแอฟริกาครับ
อันนี้ครู
นี่ครู
ครู
ต้องไหว้ด้วยเพราะว่าครูจะลงโทษเหรอไม่ครูนี่แหละจะลงโทษครับ
ระนาดต้องไหว้ก่อน เออ ถ้าไม่ไหว้ครูจะลงโทษ
ก็ครูไม่ใช่พ่อผมนี่
ครู ลองดิลองดิ
<laughs> เออไหว้
เดี๋ยวทำคลิปหน่อย
เริ่มร้อนตัวแล้วก็ครูเริ่มเข้าแล้ว
ครูไม่เข้าแล้ว
นี่เป็นครูโปงลางนะครับจากประเทศแอฟริกานะครับกาน่านะครับเขาจะนำมาตีโปงลางที่จริงแล้วเขาบอกว่าโปงลางมาจากประเทศเขาฮิสมังแข้งกุงยี่เตรฟงแค่ไป
ใช่ Am gaskiya ni da kana kana ji kana konkalin ko in kana ji kaman konkalin ko
คุณยังไงพอมึงเคยตีไหม
ni ne bi kana ga kaman dai kana ta fa ne
ไม่พอมึงเคยตีไหม
na ni sai อะไรนะ
พอมึงเคยตีไหม
อะไรนะครับ
พ่อมึงเคยตีไหม
อ๋อพวกมันเคยตีแล้วก็อันนี้นะก็ได้กับไล่กันล่ะ
แล้วแม่มึงเคยตีไหมล่ะ
นี่นะพ่อครับ
แล้วแม่เคยตีไหมล่ะ
หลายครั้งแล้ว
แล้วแม่มึงเคยตีไหม
มาเล่นสนุกกับแม่มึงสินี่ก็ไม่เคยตีครับ
อะ
แม่มึงสิไม่เคยตี
อะไรนะ
แม่ผมไม่เคยตีครับ
อ๋อ
ต้องไหวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
อะไรนะไปใช่ไหม
เขามีครูต้องไหว้นะต้องไหว้
เฮ้ยแต่ครูไม่ใช่พ่อผมนี่
อ้าย
โอ้ยครู
เดี๋ยวก็จุกหรอกเดี๋ยวก็จุก
เอ้ยเฮ้อ
เอ้ย
ครูผมอยู่แอฟริกาครับฮะไปติกลิสจะจะโกเจกว่ากูจะกว่าเจมนาปอเจบ้าจะบ้าไอ้
ฮะ มึงตีเพลงอะไร
ปิ้ว อะไรนะ
มึงตีเพลงอะไร
อะไรนะครับ
มึงตีเพลงอะไร
น้ำทำอะไรตะกู
วันไหนมึงตี
ตะกู
วันไหนมึงตี
เรื่องของกู
วันไหนมึงสิตี
<laughs>
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหเพราะมาก เพราะมากเพราะมากโอ้โห โอ้
เอาละครับคุณผู้ชมได้รู้ไหมครับเพลงเฮีย
โอ้ เพราะมากเพราะมาก
เพลงบ้าบอ
แต่ว่ามาที่ร้านไม่ได้ฟังเพลงพวกอย่างนี้นะ
ชอบ
ฟังดีๆแต่ถ้าอย่างนี้มาถ้าฟังอย่างนี้อย่ามาดีกว่า
<laughs> หายากเลยเพลงแบบนี้ ครับ
เอา
<laughs>
มามีคนที่ตีเพราะกว่านี้อีกครับไม่ใช่ผมครับ
มี เขาตีบิดพงดิดพินตีกลองเลย
อ๋อ อ๋อมีอยู่ครบหมดเลยใช่ไหม
ครับป๋ามีกีต้งกีตาร์มีอะไรเล่นแบบ
อ๋อครับ
แล้วกีตาร์นี่ใช้ได้ไหมนะหรือว่าเป็นปืนครับยิงใครนะครับลูกพี่
สบายๆ
<laughs>
แม่เย็นคนเดียวแล้วสิเนี่ยเธอ ไม่มาจีให้เราบ้างอ่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยป๋า
ครับ
ก็เปิดตั้งแต่ มีขายตั้งแต่10 โมงใช่ไหมนัท10 โมงเป็นต้นไปถึง 2 ทุ่ม
10 โมงต้นไปครับ
ดีไหมเราจะมีที่ฉีดให้ด้วย
อืม
อืม
ขอโทษนะครับขออนุญาตครับ
โอ้
ครับครับ
ร้านเราเนี่ยก็ต้องดูมาตรฐานเข้มข้นนะเข้มงวดนะครับ
อืม
เออนะ
โอ้ย
ดีมากครับ
อ่าเอา
พร้อมแล้วครับโอ้
ฉีดปากฉีดปากให้
ไม่น่าให้คุณเลย ไม่น่าให้ผมผิดเอง เอาแล้วครับ
อ่ะโอเค
ต้องขอบคุณพี่ด่วนนี้นะครับที่ นี่เราสุดท้ายก็มีที่นั่งครับ
เอออ่ะมา
ครับ
โอ้
ขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้คือ
ใช่
ครับ
เราก็มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจแค่
อันนี้คือร้าน อ่า ครับ
ส่วนหนึ่งเห็นเพื่อนท่านใจทำความดีแบบนี้
ครับ ครับ
ครับ
มันเป็นช่วงที่น่าทำอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้อยแค่ไหนมันก็แค่น้ำใจ
ครับ
ช่วยเหลือมนุษย์กันก็โอเคนะครับ
ครับ ครับ
ครับก็อยากจะให้ พี่อีทเนี่ยฝากอะไรกับพี่น้องชาวไทยของเราในช่วงนี้ช่วงโควิดอ่ะเราจะ ทำยังไงหรือมีแนวคิดอะไรดีๆฝาก พี่น้องชาวไทยด้วยครับ
ที่จริงแล้วผมบอก
ก็
เออ
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่
<laughs> ก็ฝากกำลังใจแหละครับเพราะว่า
ครับ
ในช่วงเวลาแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องโดน พิษโควิดเหมือนกัน
ครับ
โดนมากโดนน้อยก็ต่างกันบางคนที่มีเงินเก็บก็ยังที่จะพอเลี้ยงตัวเองได้แต่บางคนมันลำบากก็ลำบากจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะ
ครับ
ไม่ยากเลยที่จะช่วยเพื่อนข้างๆก็คือการให้กำลังใจ
ครับ
พูดให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากๆคือเราอาจจะไม่ต้องใช้เงินใช้ทองหรอกแค่พูดให้กำลังใจผมว่า
ครับ
ถูกต้องครับ
สิ่งนี้แหละที่จะทำให้หัวใจเรามันใหญ่ขึ้นมีกำลังสู้ต่อไป
สู้ต่อไปครับ จริง
สำคัญมากๆนะครับ
ครับ
แค่วันหนึ่งเราถามเป็นยังไงบ้างโทรไปหาเพื่อนแล้วทางโน้นเป็นยังไงเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราจะให้เขาก็คือกำลังใจมันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
ครับ
ถูกต้อง
นอกจากสิ่งของที่เราจะมันนอกเหนือคือถ้าสิ่งของเราอาจจะลำบากเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ครับ
สิ่งที่มอบให้ก็คือกำลังใจและก็รอยยิ้มนะครับผู้ชมครับ
ดีมากเลยครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ
ต้องขอบคุณมากๆแล้วครับวัน
ครับ
ต้องขอบคุณทั้งป๋าด้วยแล้วก็พี่
นี้
ครับ
โจอี้แล้วก็ทีมงานนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวอีทปงลาสะออนก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับโอกาสหน้านะครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้คือข้อคิดดีๆจากพี่อีทโปงลางสะออนต้องขอขอบคุณพี่อีทมากๆนะครับที่ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยเราซึ่งตอนนี้วิกฤตนี้เป็นวิกฤตที่ร้ายแรงมากสิ่งที่ช่วยได้ทุกคนคือช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
มีอะไรหยิบยื่นให้กันเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ชาวไทยทุกคนเราต้องเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็อย่างสำคัญที่สุดคือเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางราชการ
ครับ
ทางรัฐบาล
ให้มาเราต้องทำอย่างเคร่งครัด
ดีครับ
ครับ
เพื่อจะให้ประเทศไทยเราเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อีทมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับป๋าครับขอบคุณครับ